Dad, I need to borrow some clothes for the interview since I don't have any fancy clothes.
You go to my closet, you take whatever you need. You too, Brennan.
Okay.
You guys got to look sharp. This is the most important day of our lives, okay?
Okay, Dad.
What's your name? What's your age? Where you from? What's your sign? Who you love? What's your style? What you do? What you drive? Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Do that. Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Do that. Tit top rollie, boy, we know you phony. Take her to the mall and buy her what she want it. I already smashed, so I'ma let the homie. RP my cash and RP a Kobe.
สวัสดีครับมาพบกับเซลล์พี
If you
Honda คลอง 6 นะครับ วันนี้พีจะพาลูกค้ามาดูนะครับ เป็น Honda City รุ่น SV นะครับ สีดำเมทัลลิกนะครับ วันนี้รุ่นนี้มีชุดแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพีพาไปดูนะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ อันนี้จะเป็นของแท้เลยนะครับ จะเป็นสีขาว LED นะครับ ที่พิเศษก็คือนะครับ จะมีตัวเปิด เรียกว่ามีตัวเปิดไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ที่ก้านมาให้เลยนะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกสีขาวแบบ LED นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ อันนี้เราจะเรียกกันว่าสเกิร์ตทรงสปอร์ต RS นะครับ เดี๋ยวพี่พาชมรอบคันนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นท่อคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ติดตั้ง เรียกว่าสปอยเลอร์หลังนะครับ แบบยกมีไฟนะครับครับ ถัดมาด้านในนะครับ พีก็จะติดกล้องนะครับ หน้ารถไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆครับ ก็จะเป็นถังขยะพกพานะครับ มีม่านบังแดดให้มีร่มนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนไฟตัดหมอกแล้วก็มีก้านอันเก่าคืนลูกค้าด้วยนะครับ ไว้เป็นอะไหล่ได้นะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับพีติดเป็นฟิล์มของ Hi-Kool นะครับ รุ่นเซรามิกบาโวให้นะครับ บานหน้า 40% นะครับ รอบคัน 60% นะครับ เดี๋ยวพี่พาดูด้านใน นะครับ บานหน้า 40 นะครับ รอบคัน 60 นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจรถ Honda นะครับ ติดต่อเซลพีได้นะครับ อยากให้พี่ทำคลิปอะไรบอกได้เลยนะครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ